หลังจากที่เราได้ยินข่าวเกี่ยวกับชิปประมวลผล PC ของฝั่งจีนมานานมากๆเนี่ยก็ต้องยอมรับนะครับว่ามันมีแต่ข่าวยังไม่เห็นเลยนะครับว่าใครเอามาใช้กันบ้างโอเคอาจจะมีในแบบพวกภาครัฐของทางจีนที่เขาแบบว่า concern เรื่องความปลอดภัยไม่อยากใช้ชิปตะวันตกอะไรเงี้ยก็อาจจะใช้ CPU ของทางฝั่งจีนนะครับแต่ว่าสำหรับแบรนด์ใหญ่ๆที่คุณคุ้นเคยกันเนี่ยคุณจะไม่เห็นเลยนะครับไม่มีใครเขาเอาโปรเซสเซอร์ของจีนมาใช้กันนะฮะเพราะประสิทธิภาพอะไรต่างๆเนี่ยมันยังสู้ของเจ้าตลาด Intel AMD ไม่ได้นะครับแต่ล่าสุดนี้ฮะเหมือนว่าเราจะเห็นความก้าวหน้าอีกหนึ่งขั้นของ CPU จากทางจีนนะฮะเพราะว่าครั้งนี้ Lenovo ครับมีการเอาชิปของ Zhaoxin รุ่น KX 6000G มาใช้ในแล็ปท็อปตระกูล X1 ของเขาแล้วนะครับไอชื่อแบรนด์เนี่ย ZHAOXIN อ่านว่าอะไรถ้าอ่านว่าผมอ่านผิดก็ขออภัยไปด้วยแล้วกันนะครับโอเคมาพูดกันต่อนะครับไอแล็ปท็อปตระกูล X1 เนี่ย ThinkPad X1 อะไรอย่างนั้นเลยนะครับ มันคือแล็ปท็อปตัว High End ของแบรนด์ Lenovo นะครับ ประมาณถ้าคุณเดินไปไหนแล้วคุณเห็นคนใช้ ThinkPad X1 เนี่ยรวยแน่นอนนะครับ ไม่มีคนจนหรือว่าคนงบ budget ใช้ ThinkPad X1 เพราะว่าโน้ตบุ๊กตัวนี้ไม่ใช่โน้ตบุ๊กที่เน้นความคุ้มค่า ออกแบบด้วยคาร์บอนไฟเบอร์นะครับ เน้นน้ำหนักที่เบาไม่ถึง 1 กิโล จอชัด feeling premium นะครับ ไม่บริษัทซื้อก็ต้องเป็นคนที่รักแบบว่า Windows PC โน้ตบุ๊กที่ High End ที่สุดถึงจะใช้ตัวนี้ฮะ และไอชิปตัวนี้ฮะ มันเข้าไปอยู่ในโน้ตบุ๊ก High End ของแบรนด์ Lenovo นะครับคำถามต่อมาครับไอ KX 6000G เนี่ยฮะมันมีประสิทธิภาพมากน้อยแค่ไหนนะครับ CPU ตัวนี้ต้องมาเท้าความกันก่อนนะครับ มันเปิดตัวมาแล้วประมาณ 2 ปีฮะในประเทศจีนนะครับ แต่ด้วยความที่ประสิทธิภาพของมันเนี่ย สู้ Intel สู้ AMD ไม่ได้เลยนะครับ เราจึงไม่ค่อยเห็นเขาถูกใช้มากนักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่า Lenovo เองก็เหมือนจะให้โอกาสยี่ห้อใหม่เนี่ยเสริมทัพโน้ตบุ๊ก High End ของเขาด้วยนะครับ จากที่ก่อนหน้านี้มีให้เลือกแค่ Intel และ AMD เท่านั้น รายงานของทางแบรนด์ CPU จากทางจีนนะครับ ก็บอกมาด้วยว่า Lenovo X1 ตัวใหม่เนี่ยฮะใช้ชิปประมวลผล KX 6000G ซึ่งมีประสิทธิภาพสูงเขาเน้นเลยนะว่าแบบ high performance เข้ามานะครับ และมันเพียงพอที่ใช้งาน productivity ที่หลากหลายนะครับ อย่างไรก็ตามฮะเราเคยได้เห็น benchmark ก่อนหน้าของ CPU ตัวนี้แล้วนะครับ ประสิทธิภาพของมันเนี่ยทำ Geekbench 5 Multi Thread ออกมาได้ประมาณ 1,035 คะแนนนะครับ ซึ่งก็อยู่ใกล้เคียง Intel Core i5 แบบ Gen 5 อยู่อะครับมันกี่ปีแล้วปัจจุบันนี้คือ Gen 14 ไม่ใช่ Gen 14 เป็น Core Ultra 200 แล้วด้วยนะ มันคือ Gen 16 แล้วมั้งของฝั่งโน้ตบุ๊กเนี่ยครับ อันเนี้ยยังอยู่กับของ Gen 5 อยู่เลยนะครับ แต่สำหรับไอตัว Lenovo X1 เนี่ยก็จัดเป็นโน้ตบุ๊กที่ High End เลยนะครับ อย่างแรกเลยก็คือหน้าตาโดยรวมเนี่ยมันก็อย่างที่ว่าไปเหมือนกับ ThinkPad X1 นะครับ วัสดุเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ น้ำหนักเบา 0.99 กิโลกรัม ความหนา 13.9 มิลลิเมตร จอเป็นจอ OLED 2.8K ด้านบนมีกล้องคุณภาพสูงรองรับไอ้พวกการสแกน 3 มิติอะไรต่างๆ มากมายรองรักษาความปลอดภัยครบครันนะครับ แต่น่าเสียดายนะครับเขาไม่ได้บอกมาเพิ่มเติมว่า RAM และ Storage ของไอตัวโน้ตบุ๊กเครื่องนี้จะให้มาเท่าไหร่นะครับ แต่ดูจากทรงแล้วเรื่องประสิทธิภาพเนี่ยไอ CPU เนี่ยผมว่ามันกลายเป็นว่าจะทำให้ไอโน้ตบุ๊กระดับเทพของ Lenovo เนี่ยดู แย่ลงไปหรือเปล่า เพราะว่าถ้าความแรงมันอยู่ใกล้เคียงกับว่า Core i5U Gen 5 ครับ มันจะเหมาะสมกับไอ้ X1 ไหมเนี่ยฮะ โดยสเปครวมๆของ CPU ตัวนี้นะครับ มันมี 4 Core 4 Thread มี Clock Speed 3.3 GHz นะครับ แต่ตัว iGPU เนี่ยก็รองรับงานหลักๆนะครับ DirectX 2 ก็ใช้ได้ OpenCL 1.2 OpenGL 4.6 แสดงผลแบบ 4K อะไรต่างๆ ได้ด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าประสิทธิภาพจริงๆ มันก็อาจจะไม่น่าประทับใจเท่าไหร่นะครับอ่ะแต่ก็อย่าเพิ่งไปโทษอะไรเขามากนะครับ เพราะว่ามันเป็นก้าวแรกที่เป็นเหมือนการสร้าง connection ระหว่างจีนกับทาง Lenovo ซึ่งก็จีนเหมือนกันแต่ว่าเป็นจีนระดับ global มากกว่าเท่านั้นเองนะครับ ในอนาคตถ้าสมมติว่าเขาออกแบบโปรเซสเซอร์ตัวใหม่ที่มันสามารถทำประสิทธิภาพต่างๆออกมาได้ดีกว่าตัวนี้ก็มีความเป็นไปได้นะครับ ที่โปรเซสเซอร์จีนเนี่ยจะสามารถถูกส่งออกไปขายในตลาดโลกนะครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดว่าจะให้โอกาสยี่ห้อจีนไหม ถ้าสักวันเนี่ยครับเขาทำออกมาได้ดีใกล้เคียงกับ Intel หรือว่า AMD และก็ราคาประหยัดกว่าสำหรับผมนะ ผมไม่ซีเรียสนะว่าโปรเซสเซอร์เนี่ยเป็นของค่ายไหน ขอให้ซอฟต์แวร์ที่ใช้เนี่ยมัน support ครบครันประสิทธิภาพอะไรต่างๆ มันมีการ optimization มาอย่างดีและที่สำคัญก็คือไม่มีช่องโหว่อะไรต่างๆ เท่านี้ผมก็โอเคแล้วครับ